มากินไก่วิ่งฮะอาจจะทำให้ชีวิตของเราดี
Nope.
แวกแวกแวกแววคนทำแบบชื่ออะไรนะชื่อเอฟเฟกใช่ไหม เกลียน แบบเล่นยากอีกแล้ว What the แมวเหอะแล้วอย่างนี้คนทั่วไปเขาจะไปเล่นกันยังไงกับเนี้ย ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Mini World อีกรอบหนึ่งฮะเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะจะมาเล่นแบบกระโดด ห้าสิบเอ็ด ด่านกันนั่นเองฮะซึ่งหน้าปกเนี่ยอาจจะดูไม่น่าสนใจเท่าไหร่ฮะแต่ว่าในด่านนะฮะก็ค่อนข้างสวยงามอยู่เหมือนกันฮะเป็น map สายรุ้งอีกแล้วนะฮะคนไทยชอบอะไรที่สายรุ้งฮะ map นี้ฮะสร้างโดยคนที่ชื่อ Effect ฮะ user ไอ ดี ตามนี้ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นก็สามารถโหลดไปเล่นกันได้เลยฮะเขาบอกมี ห้าสิบเอ็ด ด่านใช่ไหมโอเคมาดูกันฮะว่ามันจะยากขนาดไหนฮะ map นี้ก็เพิ่งสร้างได้ไม่นานนี้เองฮะเราไปเริ่มกันเลยเย้อุดหนุนแบบคนไทยนะฮะเหมือนเดิมเล่นแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะอีอีได้ฮะโอเคครับเดี๋ยวเราจะกดติดตามให้นะฮะซึ่งเริ่มต้นมาแล้วเนี่ยฮะก็จะเป็นสายรุ้งลักษณะคล้ายแบบนี้เขาบอกว่ามีทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ด่านใช่ไหมฮะดังนั้นฮะเราก็ไปเริ่มกันได้เลยฮะอันนี้รู้สึกว่าน่าจะเล่นกับเพื่อนได้ด้วยเช่นกันฮะก็นั่นแหละฮะกดดาวน์โหลด map แล้วก็อุ้ยอุ้ยเกือบตายแมวมันก็ตัด <laughs> อะไรครับเนี่ย ไม่เราจะมาตายด่านแรกแบบนี้ไม่ได้ นั่นแหละฮะสามารถโหลดไปเล่นกับเพื่อนได้นะก็คือกดเปิดห้องแล้วก็แบบกระโดดแข่งกับเพื่อนก็ได้ว่าแบบเอ้ยเรามาถึงนี่แล้วนะนายเนี่ยโอ้นายกระโดดช้ามากเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะแบบมีความสวยงามฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวฮะไม่น่าจะมีอะไรเกรียนๆในแบบนี้หรอกมั้งนะเขาคงไม่ใส่กับดักอะไรหรอกมั้ง <laughs> เชื่อว่าคนทำแบบเขาแบบเออเขาใจดีอะไรอย่างเงี้ยเออเขาไม่ใส่กับดงกับดักอะไรมาเราหรอกนะอ๋อ มั้ง <laughs> ไม่ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องดูก่อนอันนี้มันด่านแรกๆไงมันก็ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกฮะแต่ไอ้ด่านหลังๆเนี่ยครับเราก็เดาใจคนทำแบบไม่ถูกอะไรอย่างงี้ไงโอเคครับก็ถามว่ายากไหมเอ้ยแอบยากนิดนึงเหมือนกันนะเนี่ยในมือถือเนี่ยฮะวิ่งกระโดดนะฮะวิ่งกระโดดอ่ะ โอเคครับ มันแอบมีง่ายมียากปะปนกันไปผมเชื่อว่าเล่นกับเพื่อนน่าจะบันเทิงกับชีวิตดีคนเล่นในคอมก็อาจจะได้เปรียบนิดนึงแต่ถ้าเกิดใครเล่นกับมือถือก็ก็อาจจะเสียเปรียบนิดนึง <laughs> ก็ค่อยๆกระโดดไปพร้อมๆกันก็ได้เออไม่ต้องแข่งกันขนาดนั้นเฮ้ยเร็วๆกระโดดไปเร็วๆสิโตช้าจังเลยเนี่ยโอ้แค่นี้ก็ง่ายๆโตแค่นี้ก็ตกอย่าไปกดดันเขา <laughs> เล่นกับเพื่อนค่อยๆคุยๆกันโอเคครับด่านที่ห้าเรียบร้อยยังด่านที่ห้ากำลังจะเล่นด่านที่ห้าเรียบร้อยอะไรล่ะผมเห็นแบบเนี้ยมันคล้ายๆกับเหมือนสวนสนุกอะไรก็ไม่รู้นะไอ้เจ้าแผ่นนั้นเนี่ยฮะไอ้เนี่ยแท่งเนี่ยว้าวว้าวโอเคครับเหมือนสวนสนุกสวนสยามแต่แตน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 แววแวว save ฮะนี่ไงสวนสนุกของแท้เลยไต่น้ำครับแวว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 ปังปังแป๊บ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 ไม่ได้ไปสวนสยามนานมากแล้วเนี่ยฮะเพราะว่าอะไรฮะคือเราก็แก่แล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ใช่ ห้ามพูดคำว่าแก่ดิไม่เอาไม่เอาอายุยี่สิบหกฮะก็ก็คือแบบเริ่มทำงานทำการแล้วอะไรอย่างงี้ไงเออถ้าเกิดวันไหนผมไปสวนสยามเนี่ย เนี่ยบอกแล้วอย่าชวนคุยเห็นไหมเนี่ยตายเลยเนี่ยนี่แหละถ้าวันไหนผมไปอู้งานก็รับรองฮะไม่มีคลิปนะฮะพยายามไม่อู้งานอยู่เนี่ยเออโอเคผ่านไปเรียบร้อยง่ายได้เกือบตายแมว <laughs> ไม่มีใครเห็นครับไม่มีใครเห็นเกือบตายแมวนะฮะโอเคครับด่านที่ยี่สิบแปดโอเค ชีวิตมันช่างสบายได้เหลือเกินโอ้ขึ้นที่สูงครับตอนนี้ฮะมันมีทั้งหมด มันมีทั้งหมดยังไงเนี่ย ก็คือมีทั้งหมดสองชั้นใช่ไหมห้าสิบเอ็ดด่านจริงไหมเนี่ยทำไมด่านมันดูน้อยๆก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวรอดูฮะอุ๊อ๋ออันนี้มันใบวาร์ปนี่ เก็บใบวาร์ปไปเดี๋ยวนี้เลยแล้วเราก็ต้องมานั่งกระโดดใหม่เพราะว่ามือลั่นกดใบวาร์ปขอบคุณนะอย่าลืมเก็บใบวาร์ปดีๆด้วยนะเดี๋ยวมือลั่นโอ้ย save เย่ ด่านสายรุ้งใช่ไหมเนี่ยอ่ะด่านที่เก้าครับไปอย่างรวดเร็วครับอ่ะเป็นแบบ The Matrix นิดนึงอ่ะซ้ายขวา select A B ขึ้นลง start <laughs> โอเคครับมันช่างชีวิตมีความสุขเหลือเกินบอกคนทำแบบนิดนึงนะฮะเวลาทำแบบกระโดดลักษณะคล้ายแบบนี้เนี่ยฮะไม่ต้องใส่เพลงเข้ามาใน map เข้าใจไหมฮะคือใส่เพลงอาศัยได้แต่คือช่วยทำปุ่มปิดให้ด้วยคือมันหนวกหูอะไรอย่างนี้ไงฮะอย่างแบบอันนี้เนี่ยฮะก็นะมันไม่มีเพลงก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะคือไม่ใช่ว่าเพลงไม่ดีนะแต่ปัญหาคือแบบบางคนเงี้ยบาง map เงี้ยโอ้โหใส่เพลงซะแบบง่วงนอนมาเลยคือแบบโอ้ยเอาซะเกือบหลับอะฮะกระโดดไปกระโดดมา โอเคครับเล่นกันเพลินเหลือเกินครับด่านที่สิบสามเรียบร้อยอ่ะมันจะกระโดดยากขึ้นนิดนึงมีสายลงด้วยอยากกระโดดลงไปข้างล่างจังเลยอ่ะแต่เกรงว่ากระโดดลงไปแล้วเราน่าจะต้องเริ่มเล่นใหม่ <laughs> โอเคดังนั้นไม่ต้องกระโดดลงไปนะฮะมันหลังคามันน่ากระโดดลงไปมากเลยอ่ะเฮ้ด่านที่สิบสี่อ่ะ อ่ะยาวแล้วเอาแล้ว เมื่อกี้ผมบอกว่าแบบง่ายใช่ไหมครับขออนุญาตคืนคำพูดนะมันเริ่มจะยากขึ้นนะนิดนึงใครที่เล่นในมือถือก็อาจจะต้องกินไก่วิ่งเข้าไปนิดนึงฮะกินไก่แล้วเราจะวิ่งเร็วขึ้นอ่า <laughs> อาจจะช่วยได้แล้ว <laughs> ช่วยให้เราตายเร็วมากขึ้น <laughs> โอเคครับการที่มันวิ่งเร็วเกินไปก็ไม่ดีไหนดูซิอันนี้วิ่งเร็วขึ้นใช่ไหมฮะโอเคอันนี้วิ่งเร็วกำลังโอเคฮะเนี่ยฮะไก่ย่างถังเนี่ยฮะโอเคครับเวลาเรากินเนี่ยฮะเห็น item อันนี้ใช่ไหมไก่ย่างอยู่ในถังใช่ไหมฮะเรากินไปทั้งถังเลยนะฮะเพราะถ้าเกิดสมมติเวลาเรากินอ้าวก็ได้ถังคืนนี่หว่าโอเคครับเรากินแค่ไก่ครับแล้วเราก็ได้ถังคืนโอ้โหถ้ากินไปทั้งถังนี่เกรงว่าฟันจะหักเฮ้ยมันก็ถือว่าแบบเออ Mini World เขาก็ใส่ใจรายละเอียดอย่างงี้ไงใช่ไหมกินไก่ถังปุ๊บแล้วก็ได้ถังกลับคืนมาอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าแบบกินไก่ถังถังหายไปเลย <laughs> โอ้โหเอาไงกับชีวิตเนี่ยฮะด่านนี้มันยากอยู่พอสมควรเลยนะเนี่ยเอ๊ะโอเคฮะค่อยๆเป็นค่อยๆกระโดดเออนั่นแหละฮะถ้าเกิดสมมติเล่นกับเพื่อนแล้วเพื่อนตกตายบ่อยอะไรเงี้ยก็ก็รอเพื่อนด้วยแล้วกันอ้ายเออนั่นแหละฮะ save save ไปแล้วฮะโอเคด่านที่สิบห้าฮะซึ่งด่านที่สิบห้าแล้ว what เอาอีกแล้วคนทำแบบเอาอีกแล้วคนทำแบบเกรียนอีกแล้วเขาทำอะไรกับพื้นที่ตรงนี้อีกแล้วอ่ะฮะทำไมอ่ะเนี่ย <laughs> โอ้โหคนทำแบบเกรียน ทำไมอ่ะทำไมมันกระโดดไปไม่ได้อ่ะอะไรอีกแล้วอ่ะทำไมอ่ะอย่างงี้เหรออ๋อโอเค ทำไมอ่ะโอเคครับเราก็รู้เทคนิคอยู่เหมือนกันฮะถึงแม้ว่าคนทำแบบจะเกรียนแต่คนเล่นก็เกรียนกว่า <laughs> โอเคครับเราก็จะกดอย่างนี้แล้วก็ดูอ่ะตรงนี้ไม่มีบล็อกล่องหนตรงนี้มีบล็อกล่องหนอ่านั่นแหละฮะเอานิ้วจิ้มจิ้มจิ้มฮะถ้าตรงไหนมันจิ้มติดก็คือตรงนั้นมันมีบล็อกล่องหนอันแน่อันแน่อันแน่ <laughs> คนทำแบบเกรียนกว่าเอ้ยไม่ใช่ดิคนเล่นเกรียนกว่านะฮะขอโทษ <laughs> เขาเรียกว่าใช้ช่องว่างในเกมให้เป็นประโยชน์อะไรอย่างนี้ไงจะได้แบบรู้ทันคนทำ map ว่าเขาจะเกรียนตอนไหนเราก็แบบเกรียนกลับไปเลยอะไรอย่างนี้โหด่านมันจะกระโดดยากไปไหนเนี้ยเธอ <laughs> กระโดดยากไปไหมเนี้ยโอ้โหโอเค save ครับด่านที่สิบแปดก็โอเคไม่ได้มีปัญหาอะไรผ่านกันอย่างง่ายดาย อ่ะขึ้นข้างบนอ่ะขึ้นไปขึ้นไปขึ้นขึ้นขึ้นเฮ้ save อ๋อเขาบอกว่ามีทั้งหมดกี่ด่านนะนี่ด่านที่ยี่สิบใช่ไหมเหมือนจะมีต่อโอเคครับไปต่อกันได้เลยอ๋อจุด warp อ้าว จะ warp กลับคืนมาทำแมวอะไรล่ะไปเออโอเคครับตรงนี้มีให้ save นะฮะด่านที่ยี่สิบเอ็ดฮะเอ้ยมันก็เป็นอะไรที่ <laughs> ทำไมอ่ะคนทำแบบเขาทำอะไรอีกแล้วเนี่ย <laughs> คนทำแบบเกรียนอีกแล้วเหรอ ทำไมอ่ะทำไมเรากระโดดไปไม่ได้อ่ะอ๋อคือตรงนี้เนี่ยห้ามกระโดดอ๋อโอเค ค่อยๆเป็นค่อยๆไปฮะตอนแรกนึกว่าแบบเอ๊ะทำไมมันต้องใช้ไม้แบบนี้เออเข้าใจแล้วฮะคนทำแบบเขาอยากจะให้เราตกตายนั่นเองครับ save นะโอ้โหถ้าจะคัน <laughs> ทำไมอ่ะ ไม่ ทำไมมันกระโดดยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินต้นคลิปที่ผมบอกว่ากระโดดง่ายซะเหลือเกินผมขอคืนคำพูดครับมันเริ่มจะมีปัญหาแล้วคนทำแบบเขาอยากจะเริ่มให้เราหัวร้อนอะไรอย่างเงี้ยเราตายกี่รอบแล้วเนี่ย มากินไก่วิ่งฮะอาจจะทำให้ชีวิตของเราดี แวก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 คนทำแบบชื่ออะไรนะชื่อเอฟเฟกใช่ไหม เกรียน แบบเล่นยากอีกแล้ว What the แมวเหอะแล้วอย่างนี้คนทั่วไปเขาจะไปเล่นกันยังไงกับเนี้ยโอเคครับไก่เมื่อกี้อาจจะเร็วเกินไปฮะเรากินไก่อบกลีบกุหลาบตัวนี้ก็ได้ฮะมันเรียกว่าไก่อะไรนะอ๋อไก่ย่างหอมๆไก่ย่างอบกลีบกุหลาบ <laughs> ก็เห็นมันมีกลีบดอกไม้ไงก็เลยแบบเอ๊ะมันดอกไม้อะไรก็ไม่รู้โอเคครับเอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตผ่านด่านตรงนี้แป๊บนึงแล้วกันฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ โอเคฮะผ่านแล้วฮะผ่านแล้วฮะผ่านแล้วไอ้ มันอีกนิดเดียวมันก็จะผ่านแล้วป่ะ อีกเทคหนึ่งฮะอีกเทคหนึ่งฮะนี่ฮะครั้งนี้เราต้องผ่านแน่ๆฮะเราต้องผ่าน ช่วยด้วยทำไมมันไม่ผ่านแงงองแงแล้วนะโอเคครับก็เอามาตั้งไว้ข้างบนตรงนี้นิดนึงฮะเสริมสร้างบารมีแปะนะฮะเผื่อมันจะทำให้ชีวิตของเราผ่านมากยิ่งขึ้นฮะตัวนี้ตุ๊กตาชื่อมารุนะผมตั้งชื่อเอาไว้มารุในภาษาญี่ปุ่นแปลว่ากลมนะฮะมันเริ่มจะไม่กลมแล้วล่ะเพราะว่าผมไปกอดมันเยอะมากโอเคฮะและหวังว่าเราจะผ่านนะมารุช่วยเราด้วยโอเคดูเบื้องต้นฮะเราก็จะมาตรงนี้อ่ะแล้วก็มาตรงนี้โอเครอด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 โอเคฮะแล้วก็มาตรงนี้นิดนึงอ่าและหลังจากนั้นฮะเราก็จะกินไก่อบกลีบกุหลาบตรงนี้เออไก่ย่างหอมๆนั่นแหละเออจับ ไอ้เจ้ามารุทำไมไหนไม่ช่วยเราเลยอ่ะโอ้โห
นี่แน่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 แค่นี้ก็ไม่ผ่านนี่แน่นี่แน่
อ่ะเอาแมวมาเสริมช่างบารมีนิดนึง <laughs> เสริมช่างบารมี <laughs> เผื่อมันจะแบบทำให้เราชีวิตดีขึ้นมานิดนึงเนาะตัวนี้ชื่อแพนเค้กไม่เห็นช่วยเลยโถไอ้เจ้าแมวตัวนี้มันก็คงบอกว่าโถพี่กากเองอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออขอโทษฮะน้องน้องขอโทษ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 เออเราเราไม่ดีเองอะเราไม่ดีเองอะ <laughs> อะไรกันครับเนี่ยโอเคครับเราจะต้องวิ่งเนี่ยไอ้จ้าเดี๋ยวเราอาจจะสามารถโกงได้หรือเปล่าโอเคครับเรามาดูหน่อยซิว่าเขาปิดไม่ให้เราเรียกสัตว์ได้หรือเปล่า เอ้ยเราเรียกสัตว์ได้เราขี่สัตว์ได้อ่า อันนา ยาโอ้โหเราขี้โกงอย่างสุดซึ้งนะครับคนทำแบบก็อย่าลืมมาแก้ปิดไม่ให้เรียกสัตว์ได้ด้วยแล้วกันนะครับผมก็นิสัยไม่ดี <laughs> ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีถ้าใครเล่นแบบมาขอให้ผ่านด่านนี้ไหวๆ <laughs> หรือไม่ก็คนทำแบบช่วยทำตรงนี้ให้มันง่ายๆขึ้นหน่อยเถอะครับขอร้องเถอะมันมันกระโดดไกลเกินอะไรอย่างเงี้ยเออถ้ามันเป็นด่านสุดท้ายจะไม่ว่าเลยแต่นี่คือแบบมันด่านยี่สิบสามด่านยี่สิบสองยี่สิบสามอะไรอย่างงี้ไงใช่ไหมฮะอ้าว อ้าวกินไก่ย่างวิ่งเร็วเผื่อจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นหรือเปล่า ช่วยให้ตายเร็วขึ้นโอเค จงทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นไม่ใช่ตายเร็วขึ้นแล้วเราก็ผ่านเรียบร้อยตบมือ กว่าจะผ่านแต่ละด่านโอ้ยไอ้ยา โอ้ตายแล้วอ้ายโอเคปัญหาคือบล็อกกระโดดเห็นป่ะฮะมันค่อนข้างเล็กมากๆดังนั้นฮะมันจะเล็งยากนิดนึงอะไรอย่างนี้ไงโอเคครับแล้วก็จึ๊บจึ๊บโอเคครับผ่านโอ้โหนี่อะไรเนี่ยผลไม้ศักดิ์สิทธิ์จะให้เราเหยียบผลไม้ศักดิ์สิทธิ์จริงเหรอโอ้โหของที่สูงของดีๆเอามาให้เหยียบเล่นซะงั้นแล้วเราก็ตายอย่าง <laughs> ตายอย่างศักดิ์สิทธิ์ด้วย ไม่นะผลไม้ศักดิ์สิทธิ์เราไม่คู่ควรที่เราจะมาเหยียบนายแบบนี้พูดพูดไปงั้นแหละนะฮะก็มันเป็นไอเทมในเกมอยากจะเหยียบอะไรก็เหยียบไปเถอะนะฮะก็เนี่ย <laughs> คนทำแบบเขาเหมือนแบบคิดไม่ออกแล้วจะทำกระโดดยังไงเออเอาบล็อกต่างๆนานามากระโดดเหยียบเล่นแล้วกัน <laughs> อารมณ์ดีเนี่ยก้อนหงก้อนหินอะไรประมาณเนี้ยเออเอามาเหยียบให้หมดอะอ่ะอ่ะฉันจะพาเธอลอยล่องไปในอวกาศ <laughs> ไปละแปะ ฉันจะพาเธอลอยล่องไปในอวกาศจะมีแต่เธอ โอเค save ฮะอะไรเนี่ยด่านที่ยี่สิบเก้าใช่ไหมอ่ะขึ้นบันไดไปแวบ ด่านที่สามสิบอะไร อะไรอะไรอะไรคือการแบบด่านยี่สิบเก้าเดินขึ้นบันได ด่านสามสิบ ขึ้นบันไดมันยากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยโอเค ผมจะจำเอาไว้ ว่าขึ้นบันไดมันยากขนาดนี้โอ้ โอเคครับเราต้องกินไก่วิ่งนะฮะเพื่อให้ทุกอย่างดีขึ้นโอเคไปเลยลูก ไปเลยลูกลงโลกไปเลยลูกเอาเลยลูกเอาที่สบายใจลูกเราอาจจะต้องกินไก่วิ่งให้เร็วกว่าเดิมฮะนี่ฮะไก่วิ่งอันนี้เร็วมากฮะดังนั้นก็ระวังวิ่งเลยด้วยแล้วกันครับแวบแวบแวบ save ด่านที่สามสิบเอ็ดด่าน ทรงกระบอกไม่รู้อะผมตั้งชื่อเองมันเป็นทรงกระบอกอะไรอย่างนี้ไง เออแล้วมันมีต้องกี่ด่านมันมีทั้งหมดห้าสิบด่าน เดี๋ยวนี่อะไรเนี่ยอ๋อมันมีประตูรั้วตรงนี้อ่าโอเคครับแล้วเราก็มาตรงนี้อันนาโอเคอันนาโอเคอันนาอารมณ์ประมาณเหมือนแบบเรากระโดดกำแพงตึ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 งเฮ้ยเข้าใจคิดนะเนี่ยฮะอะไรเงี้ยฮะอ่ะขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปแล้วก็ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลยมันจะยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยที่เราจะต้องแบบกระโดดอ้อมกำแพงแบบนี้เนี่ยโอ้สงสารคนเล่นผ่านมือถือจังเลยนี่แต่อย่างน้อยด่านนี้ก็ดีกว่าไอ้เจ้ากระโดดรั้วนั้นนะฮะอันนั้นเลวร้ายจริงๆฮะโอเคครับด่านสุดท้ายเอ้ยยังยังยังใจเย็นนะอันนี้ทำไงเนี่ยฮะลงลงไปข้างล่างเหรอลงไปฮะ โอ้ บึ้ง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  ฮะ อ่ะสามสิบห้าอ้าไม่ถึง <laughs> เราไปไม่ถึงฝันเกิดใหม่แป๊บด่านไหนกระโดดยากก็กินไก่ซะจะทำให้ทุกอย่างมันเร็วมากขึ้นกว่าเดิมโอ้ รอดผมเข้าใจอารมณ์คนทำแมปแล้วฮะคือเขาไม่รู้จะเอาบล็อกอะไรเขาก็เอาบล็อกนู่นนี่นั่นมาโอ้โห เอาบล็อกแบบคือถ้าเขาเอาล้อรถมาได้เขาก็เอามาแล้วอะนะจริง ก็เหมือนบางด่านนั่นแหละฮะล้อรถมาโอ้ยเขาอารมณ์ดีโอ้กระบอกไม้ไผ่เอามามามา อ่ะใครอยากกินข้าวหลามฮะเชิญด่านนี้ได้เลยฮะมีข้าว <laughs> ข้าวหลามยังนึ่งไม่สุกนะฮะรอแป๊บนึง นี่ฮะอยากกินข้าวหลามก็เชิญด่านนี้ได้เลยฮะไม่ต้องไปนั่งหาซื้อตามท้องถนนแล้วฮะนี่ฮะเราเจอข้าวหลามใน Mini World แล้ว แต่มันกินไม่ได้นะใจเย็นนะถ้าเรากินไม้ไผ่ได้เราก็จะกลายเป็นหมาแพนดี้หมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีแพน ทำไมคนทำ map เขาชอบเอาบล็อกล่องหนมาแบบนี้เนี่ยโอเคครับคนทำ map เขาก็อารมณ์ดีเหลือเกินโอเคครับเราก็จะมาตรงนี้อ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ คนคนทำ map เกรียน กระโดดธรรมดาโลกไม่จำด่านกระบองเพชรเอ้ย แอะแอะโอเคครับไม่ได้เร็วร้ายขนาดนั้นด่านที่สิบเอ็ดอ่ะกระบองเพชรกระโดดขึ้นแอะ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  <laughs> พอกระโดดเสร็จปุ๊บต้องมาเอาหนามตำปึ๊กออกด้วยอะไรเงี้ยอ่ะ มาทุกอย่างใน Mini World จริงๆกระบองเพชรอ่ะโคมไฟจะมีล้อรถไหมเนี่ยถ้ามีล้อรถนี่บันเทิงเลยนะฮะ เดี๋ยวพอเขาเดี๋ยวพอคนทำแบบเขาได้ดูคลิปนี้เดี๋ยวเขาก็เติมล้อรถเข้ามานะอ่ะกระถางต้นไม้อ่ะโอเคอ่ะกระถางต้นไม้เอาอะไรอีกไหมฮะด่านที่สี่สิบเอ็ด เออ เฮ้ นานี่ What the mail เอ๊ะ เอ๊ะว้าว โอเคครับเราน่าจะทำบางสิ่งบางอย่างพลาดไปครับไปเริ่มกันใหม่แล้วกัน แหละโอเคครับเราต้องกระโดดฮะน่าจะเป็นบล็อกล่องหนอันแน่โอเคครับเข้าใจคนทำ map ฮะเขาต้องอารมณ์ดีก็ โอเคเริ่มใหม่คนทำ map อารมณ์ดีอารมณ์ดีเพราะมีความเพื่อเป็นการประหยัดเวลานิดนึงฮะ อารมณ์ดีเพราะมีความสุขไม่เป็นทุกข์จะมีความสุขได้อย่างไรโอเคครับด่านที่สี่สิบห้าอ่ะถ้วยชามหม้ออ่ะมาแล้วมาหม้อสุกกงสุกี้มาเอาแบบกระโดดอ่ะคนทำแบบเขายำทุกอย่างรวมกันเรียบร้อยแล้วอ่ะมาให้ครบฮะหม้อสุกี้หม้อชาบู ถ้ามีซอสให้ด้วยก็จะยินดีเหมือนกันฮะอารมณ์ประมาณคือเล่นเสร็จต้มกินเลยอะไรเงี้ยโอเค อ่ะ เมื่อกี้มีหม้อชาบูใช่ไหมอ่ะมีไฟให้แล้วแคมปิ้งค่ายลูกเสือกันเลยมาอ่ะด่านสี่สิบเจ็ดอ่ะลองโหนอันแน่คนทำแบบอารมณ์ดีอีกแล้วนะฮะไอ้ตัวนี้เรากระโดดข้ามไปได้ไหม เพื่อเป็นการประหยัดเวลาติดนิ้วอีกรอบหนึ่งฮะ สรุปแล้วเราก็จะต้องเล่นแบบผู้ดีนะก็คือแบบนี้ห้ามโกงโอเค ผ่านไปอย่างรวดเร็วฮะด่านที่สี่สิบเจ็ด save ด่าน ฮะ นั่นด่านที่เท่าไหร่แล้วที่ทำไมด่านที่สี่สิบเก้า นี่ผมอ่านเลขผิดหรือว่าคนทำแบบเขานับเลขไม่เป็นเนี่ย เครื่องใจขอย้อนกลับไปดูแป๊บหนึ่งมันด่านที่เท่าไหร่เนี่ยเออแป๊บหนึ่งนะ ด่านที่สี่สิบเจ็ดแล้วนั่นคือด่านที่สี่สิบเก้า โอ้ด่านสี่สิบแปดหายไปไหน ด่านสี่สิบแปด โอเคคนทำแบบอารมณ์ดีคนทำแบบเขาอาจจะทำด่านที่สี่สิบแปดไปแล้วก็ได้ฮะแล้วคราวนี้มันอาจจะแบบมันใกล้เกินไปอย่างเงี้ยเขาเลยแบบเออเอาด่านสี่สิบแปดออกแหละมั้งนะโอเคฮะไม่ว่ากันครับด่านสุดท้ายแล้ว ด่านสุดท้ายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย save ฮะ ยังไม่จบเหรอ อ๋อ เฮ้ โอเค โอเค อ๋อโอเค อ่าอ่าจุดพุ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 พุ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 ไม่มีเหรอฮะ พุไม่ทำงานพุไม่ทำงานโอเคครับพุไม่ทำงานช่างมันครับจบแล้ว เราก็จะให้คะแนนเหมือนเดิมนะฮะโอเคฮะก็เป็น map เป็น map เล่นที่เล่นสนุกเพลินๆเหมาะกับเล่นกับเพื่อนงับ โอเคให้คะแนนเรียบร้อยคอมเมนต์และกดคอมเมนต์เลยให้กำลังใจคนทำ map งี้ไงและทั้งหมดนี้ฮะนั่นก็คือ map ปากัวห้าสิบเอ็ดด่านฮะก็เนี่ยฮะสร้างโดยคนที่ชื่อ Effect ฮะ user ไอ ดี ตามนี้ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นก็สามารถโหลดไปเล่นกันได้เลยนะฮะยังไงก็ตามคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะไปถ้าชอบคลิป Mini World อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย